สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวแม่โบนะคะ ในคลิปนี้โบจะพาเพื่อนๆมาทำเมนูน้ำใบเตยสูตรทำขาย ห้า ลิตร ต้มยังไงให้เขียวสวย หอมอร่อย สีใสไม่ตกตะกอน แถมยังเก็บได้นาน พร้อมคำนวณต้นทุนให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ เผื่อคนไหนสนใจที่อยากจะเอาไปทำขายก็ลองดูสูตรนี้ได้เลยค่ะ ดูคลิปนี้จบรับรองว่าทำเป็นทำอร่อยแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้เราเตรียมใบเตยทั้งหมด สิบห้า ใบค่ะ นำไปล้างทำความสะอาด แล้วก็เช็ดให้แห้งนะคะ จากนั้นก็นำมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ตัวใบเตยถ้าเราซื้อที่ตลาดนะคะ ก็จะประมาณ สิบถึงยี่สิบ บาทค่ะ ต่อหนึ่งกรัม หรือว่าถ้าใครปลูกเองอยู่ข้างบ้านเนี่ย ก็สามารถเก็บมาทำได้เลยนะคะ ก็จะช่วยลดต้นทุนไปอีกค่ะ ต่อมาเราก็จะเอาใบเตยที่ได้มาปั่นนะคะ ใส่น้ำสะอาดลงไปทั้งหมด หนึ่ง ลิตรค่ะ พอปั่นละเอียดดีแล้ว เราก็จะนำไปกรองด้วยผ้าขาวบางค่ะ เราก็จะได้น้ำใบเตยที่มีสีเขียวสวยแล้วก็หอมมากๆเลยนะคะ ในส่วนนี้ก็พักเตรียมไว้ก่อนค่ะ ต่อมาเราก็จะมาเตรียมต้มน้ำใบเตยค่ะ เราก็จะใช้น้ำสะอาดทั้งหมด สี่ ลิตร เปิดไฟต้มน้ำให้เดือดค่ะ พอน้ำเดือดดีแล้ว เราก็จะมาใส่ใบเตยส่วนที่สองลงไปนะคะ ใบเตยส่วนที่สองก็จะใช้ทั้งหมด สิบห้า ใบค่ะ นำไปล้างทำความสะอาด แล้วก็เช็ดให้แห้งก่อนนะคะ แล้วก็นำมาบิดใส่ในหม้อต้มน้ำได้เลยค่ะ ตัวใบเตยนี้ก็จะเพิ่มความหอมให้กับน้ำใบเตยของเรามากยิ่งขึ้นนะคะ นอกจากจะใส่น้ำใบเตยคั้นแล้วเนี่ย เราก็จะต้มตัวใบเตยลงไปด้วยค่ะ เพื่อให้ตัวน้ำของเราเนี่ยมีกลิ่นหอมมากๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝาต้มไปประมาณ สิบ นาทีค่ะ พอครบ สิบ นาทีแล้ว เราก็จะใช้กระชอนตักใบออกทั้งหมดเลยค่ะ เราก็จะได้น้ำใบเตยที่มีกลิ่นหอมมากๆแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปใช้ทั้งหมด ห้าร้อย กรัมค่ะ อัตราส่วนก็จะเป็นน้ำ หนึ่ง ลิตรต่อน้ำตาลทราย หนึ่งร้อย กรัม ถ้าเพื่อนๆทำเยอะกว่านี้ก็สามารถบวกเพิ่มเข้าไปได้นะคะ ในส่วนของน้ำตาล สมมุติว่าทำ สิบ ลิตร ก็ใช้น้ำตาล หนึ่ง กิโลได้เลยค่ะ พอเราต้มน้ำตาลละลายเสร็จเรียบร้อยเราก็ดับไฟได้เลยนะคะ เคล็ดลับจะอยู่ตรงนี้ค่ะ ให้เราดับไฟแล้วก็เติมน้ำใบเตยที่เราคั้นลงไปนะคะ ทั้งหมด หนึ่ง ลิตร ตัวน้ำใบเตยเนี่ยจะมีความเย็นนะคะ พอไปผสมกับ น้ำต้มใบเตยที่มีความร้อนเนี่ย จะทำให้น้ำไม่ตกตะกอนเป็นเม็ดๆนะคะ เคล็ดลับนี้ก็สำคัญมากๆเลยค่ะ สำหรับใครที่จะทำขายนะคะ ก็ทำวิธีนี้ได้เลยค่ะ จะช่วยทำให้น้ำใบเตยเนี่ยไม่ตกตะกอน แล้วก็สามารถเก็บไว้ได้นานเลยค่ะ จากนั้นเราก็พักทิ้งไว้ให้อุ่นลงนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำมากรองด้วยผ้าขาวบางอีกหนึ่งรอบค่ะ เพื่อกรองเอาเศษแล้วก็ฝุ่นของใบเตยออกไปค่ะ ก็จะทำให้ได้น้ำใบเตยที่ใสมากยิ่งขึ้นนะคะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็พักไว้ให้อุ่นลงเล็กน้อยค่ะ ก่อนที่เราจะนำไปบรรจุใส่ขวดนะคะ ขวดวันนี้โบใช้เป็นขนาด สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะคะ จะกรอกแล้วได้ทั้งหมดประมาณ สิบเจ็ด ขวดค่ะ ต้นทุนที่ใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะมีน้ำตาลครึ่งกิโล สิบสามบาทห้าสิบสตางค์ ใบเตยกำละสิบบาท ขวด สิบเจ็ด ใบ สามสิบเก้าบาทหกสิบเอ็ดสตางค์ น้ำเปล่าโบใช้จากเครื่องกรองน้ำที่บ้านค่ะ ไม่เสียเงินนะคะ ลงทุนทั้งหมดไป หกสิบสาม บาท ยังไม่รวมค่าแก๊สค่าแรงของเรานะคะ ตกต้นทุนอยู่ที่ขวดละ สามบาทเจ็ดสิบสตางค์ค่ะ ถ้าเราขายอยู่ที่ สิบ บาท เราก็จะได้กำไรขวดละ หกบาทสามสิบสตางค์นะคะ สำหรับรสชาติของน้ำใบเตยสูตรนี้นะคะ ก็จะมีความหอมของกลิ่นใบเตยขึ้นมาเตะจมูกเลยค่ะ แล้วก็จะมีความหวานที่ลงตัวมากๆ จะดื่มแบบแช่เย็นหรือใส่น้ำแข็งก็หอมอร่อยเย็นชื่นใจมากๆเลยค่ะ สำหรับใครที่ทดลองทำสูตรนี้แล้วรสชาติเป็นยังไงก็อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ติชมกันได้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครัวแม่โบด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ